โอ้โห
มามันติดอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยล้างมือเอากระดาษทิชชู่มาสิ
โอริวครับตอนนี้หนูทำอะไรครับลูก
ไม่ถึงมันติดอันเนี้
เกี๊ยว
ทำอะไรนะ
ย
นี่ไงหนู
เกี๊ยว
ห่อเกี๊ยวเหรอ
หนูก็เอาเอาน้ำมา
ใช่ใช่
โอ
เอาน้ำมานี่
้
โอ้ยทำเป็นซองจดหมาย
อย่างนี้เห็นไหมทำแบบนี้เลยนะ
เจ้ยเจ้ยจดหมายเจ้ย
โอเค
เดี๋ยวจีวันนี้ทำอะไรลูก
โอเคโอเคโอริวโอริวเอาน้ำใส่ด้วยลูกต้องอย่างนี้เอาน้ำใส่
วันนี้เราจะมาทำเกี๊ยวกันนะคะ
เกี๊ยวกันนะครับไหนมาดูเกี๊ยวที่หนูทำนะ
อย่างนี้มันจะได้ติดนะลูกนะ นี่โอริวทำอย่างนี้นะนี่
โอ้โหว้าว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ทำเป็นด้วย โอ้ดู
แล้วแล้ว
เก่ง มากๆเลย
นี่ หนูต้องใส่แบบ
เดี๋ยวจินบ๊ายบายหน่อยบ๊าย
โอ้ยใส่น้ำแล้ว
ต้องใส่น้ำด้านนี้ด้วยมันจะได้ติดได้ลูก
บาย เดี๋ยวหลังจากที่เราทำเกี๊ยวเสร็จแล้วเราก็จะมาดูกันใช่ไหมครับว่า
นะโอเคเอาหนูทำใหม่
เราเอาไปทอดใช่ไหมครับหมามา
ครับใช่ครับ
ทอดนะ
จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ <laughs> วันนี้วันอาทิตย์เราพาอาม่ากับเด็กๆมาเล่นสนุกกันนะ
มาดูเกี๊ยวเฮียห่อก่อน
มาทำไม่ได้
อ่าได้ได้สิลูก
อ้าวโ
ทำได้แล้ว
ได้
ห
อย่างเงี้ย
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหม่าม้าไปเอาช้อนมาให้ใหม่
อืม
เดี๋ยวหม่าม้าไปเอาช้อนกับส้อมให้ใหม่เนาะดีไหม
โอ้โห โอ้โห
อ่าหนูทำเลย
อันนี้ตั้งชื่อหนูตั้งชื่อเกี๊ยวว่าอะไรครับ
จดซองจดหมาย
ซองนั้นเป็นของพี่แต่จดหมายนี้สิเป็นของใคร
เกี๊ยวซองจดหมาย by โอริวโอเคคราวนี้เรจินบ้างเรจินตั้งชื่อเกี๊ยวว่าอะไรครับ
ตั้งชื่อว่า
เกี๊ยวอะไรลูก
วงหลากสี
โอ้เกี๊ยวเกี๊ยวหลากสีเหรอ
อ่ะลูกนี่เอาไว้นะนี่
โอ้โหมีชื่อกันด้วยครับ
แล้วจินต้องเอาน้ำแตะด้วยนะมันจะได้อยู่แล้วเลจินก็กดกด
เดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราทอดเกี๊ยวแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ
กดกดตรงด้านนี้ โอ้ยลูกแม่ อาม่าจะคว่ำเกี๊ยวซะแล้ว
ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการทำอยู่นะครับ
โอเค มา
โอเคเราจะเอา
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนแล้วแล้วบอกว่าเดี๋ยวมาดูกันตอนทอดนะครับ
เดี๋ยวมามาดูกันตอนเสร็จนะครับ
ครับบ๊ายบาย
A few moments later.